กัมพูชาค้นพบเทวรูปสำริดอายุ หนึ่งพัน ปี เรียกว่าเป็นกระแสไม่ใช่น้อยค่ะ เมื่อนักโบราณคดีในกัมพูชาได้ขุดค้นพบเทวรูปสำริดถูกฝังอยู่ใต้ดิน จากการตรวจสอบคาดว่าเป็นศิลปะสกุลช่างโกกะ สร้างขึ้นราวคริสตศตวรรษที่สิบ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี โดยค้นพบในพื้นที่ตำบลโกโกะ อำเภอสันตก จังหวัดกำปงธมทั้งนี้ชาวกัมพูชาเชื่อว่าการค้นพบเทวรูปโบราณนี้จะช่วยให้ประเทศสงบสุขผ่านพ้นวิกฤตชายแดนได้ ส่วนกระแสชาวโซเชียลบ้านเรานั้นเมื่อไปส่องคอมเมนต์แล้ว บางก็บอกว่าเทวรูปนี้ศิลปะท่าประจันอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก บางก็บอกว่าฝังเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเทวรูปสำริดนี้จะเก่าถึงยุคหรือเปล่า